อย่างประชาชนผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายอยู่ข้างใน
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน
นี้นะครับก็ มีการ
การฝากเข้าเข้าของ อย่าอย่าหายนะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะสดจากบริเวณหน้าศาลอาญารัชดานะคะบริเวณหน้าศาลอาญารัชดานะคะ วันนี้นะคะ เรามายืนยันในหลักการนะคะว่าศาลต้องคืนสิทธิประกันตัวให้แก่เพื่อนของเราทั้งสามคนนะคะได้แก่เพนกวินแอมมี่แล้วก็ไม้พานุพงศ์นะคะซึ่งทั้งสามคนเนี่ยถูกจับกุมไปแล้วนะคะถูกคุมขังโดยที่ไม่ได้สิทธิประกันตัวตามที่ควรจะได้รับนะคะไปเป็นเวลามากกว่า สองเดือนแล้วนะคะ ก็ ค่ะขอบคุณนะคะแชร์แล้วก็อย่าลืมนะคะดูไลฟ์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะใครไม่ได้มานะคะใครร่วมส่งกำลังใจ อยู่ทางบ้านนะคะก็อย่าลืมร่วม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ค่ะก็ขอรายงานข่าวอัปเดตสถานการณ์ก่อนนะคะก็ตอนนี้นะคะเมื่อเช้านะคะไบร์ทชินวัตรจันกระจ่างนะคะแกนแกนนำกลุ่มเอ่อราษฎรนนทบุรีนะคะถูกตำรวจนะคะจับกุมตัว จากโอเคจากหมายของศาลที่ศาลหมายจับของที่ศาลอาญาเป็นคนออกให้เองนะคะจากกรณีที่ไบร์ทเนี่ยมาทำกิจกรรมนะคะมาพูดนะคะเอ่อเรียกร้องสิทธิประกันตัวให้เพื่อนของเรานะคะยื่นก็เรียกมาเรียกร้องให้ศาลนะคะยืนหยัดในหลักการ presumption of innocence ที่ต้องคืนสิทธิประกันตัวให้แก่ประชาชนนะคะแต่ว่าวันนี้ไบร์ทชินวัตรถูกจับนะคะถูกจับกุมและตัวไบร์ทเองเนี่ยคาดว่าจะไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยการเรียกร้องสิทธิ์หรือการชุมนุมเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะเป็นสิทธิที่ชอบตามรัฐธรรมนูญนะคะและกะและ สวัสดีค่ะและหลักการเอ่อ และการให้สิทธิประกันตัวแก่จำเลยในการต่อสู้คดีเนี่ยก็ถือว่าถูกบัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งไบร์ทก็มาเรียกร้องตรงส่วนนี้แต่กลับถูกศาลอาญานะคะออกหมายจับนะคะไม่มีหมายเรียกมีแต่หมายจับมาจับกลุ่มตัวไปเลยนะคะ นี่คือการใช้กฎหมาย มาปิดปากประชาชนหรือไม่นะคะพวกเรากำลังถูกทำให้ปิดปากขนาดจะวิจารณ์กระบวนการยุติธรรมยังทำไม่ได้นะคะไม่ใช่แค่วิจารณ์กษัตริย์แต่วิจารณ์กระบวนการยุติธรรมยังทำไม่ได้ และในคดีนั้นนะคะมี The Reporter ได้ออกข่าวไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีถึงสามคนนะคะที่ถูกออกหมายจับนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข่าว The Reporter เราก็เคยได้แชร์ไว้เมื่อหลายวันก่อนนะคะก็คือมีอีกก็คือมีณัฐนนท์แล้วก็มีเบญจาปันนะคะที่คาดว่าอาจจะถูกออกหมายจับนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วข่าว Reporter ตอนนั้นเนี่ยมีสามคนเราเล่าอย่างนี้ดีกว่ามีสามคนก็คือมีพี่ไบร์ท มีณัชนนท์แล้วก็มีเบญจาปันนะคะซึ่งพี่ไบร์ทเนี่ยถูกจับไปแล้ววันนี้ตอนเช้านะคะก่อนที่จะมาทำกิจกรรมที่นี่พี่ไบร์ทถูกจับไปแล้วและตอนนี้เบญจาอาปันและณัชนนท์ก็ทำกิจกรรมอยู่ที่นี่นะคะหน้าศาลอาญารัชดาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะเอาหมายจับที่มีไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราไม่เคยเห็นนะคะมาจับกุมตัวไปเลยหรือเปล่าเพื่อไม่ให้เราทำกิจกรรมนะคะ ทั้งที่จริงๆเนี่ยเราอะเรียกร้อง สิทธิ์ ขั้นพื้นฐานนะคะสิทธิ์ขั้นพื้นฐานในการประกันตัวให้แก่เพื่อนของเรานะคะซึ่งกฎข้อนี้เนี่ย รัฐบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยนะคะเราแค่มายืนยันในหลักการว่าให้ศาลนั้นคืนสิทธิประกันตัวให้เพื่อนของเราเราไม่ได้กระทำการใดที่เป็นการข่มขู่บังคับตามที่หมายจับของพี่ไบร์ทระบุเลยนะคะพวกเราไม่มีอำนาจใดไปทำแบบนั้นกับเจ้าพนักงานอยู่แล้วนะคะสิ่งที่พวกเราทำเราแค่เรียกร้องสิ่งที่เราไม่ได้รับสิ่งที่เราควรจะได้รับแต่เรากลับไม่ได้รับเรามาเรียกร้องเราถูกจับ นี่เป็นการใช้กฎหมายปิดปากกัน ชัดเจนแม้แต่ศาลเราก็วิจารณ์ไม่ได้หรอ ถ้าศาลไม่ปฏิบัติตามหลักการเรายังวิจารณ์ศาลไม่ได้เลยประเทศนี้นี่มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะ ทุกคนคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ทุกคนได้รับรู้นะคะว่าตอนนี้พวกเราถูกกระทำอะไรไว้บ้างนะคะประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงเป็นเจ้าของภาษีที่เอาไปจ่ายเงินเดือนให้แก่ตุลาการอีกทีนึงกับถูกศาลออกหมายจับทั้งที่มาเรียกร้องสิทธิ์ที่ตุลาการไม่ได้ยืนหยัดในหลักการ นี่มันใช่เรื่องเหรอคะ บอกว่าเราหมิ่นศาลศาลทำตัวยังไงล่ะ ศาลทำตัวยังไงไว้ล่ะ ให้ศาลดูเองเถอะว่าศาลได้ทำตามหลักการหรือเปล่าทำตามแต่ใบสั่งนะคะ จับครั้งนี้ก็ไม่รู้มีใบสั่งหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะแต่ว่าเป็นการใช้กฎหมาย เป็นการใช้กฎหมาย ปิดปากประชาชนโดยตรง ทุกคนคะใครมาไม่ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะถ้าไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะมีการทำกิจกรรมนะคะเพื่อยืนให้เพื่อยืนยันในหลักการว่าศาลต้องคืนสิทธิประกันตัวให้แก่ประชาชนวันนี้เป็นวันไต่สวนสามคนได้แก่เพนกวินแอมมี่และไม้ ก็ เป็นวันไต่สวนสามคนได้แก่เพนกวินแอมมี่และไม้ เรามายืนยันว่าวันนี้ศาลต้องปล่อยทั้งสามคน ต้องปล่อยทั้งสามคนตามสิทธิการประกันตัวที่ศาลต้องทำ ไม่ใช่การจับ คนที่ออกมาเรียกร้อง พวกเราออกมาเรียกร้องตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญให้สิทธิ์เราในตรงนี้แต่เรากลับถูกจับ ถูกยัดคดีนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมีมวลชนมาออยู่บริเวณหน้าประตูแปดนะคะของทางเข้าศาลอาญารัชดา ตอนนี้นะคะก็มีกิจกรรมนะคะมีค้าขายของมีเต็นท์มาตั้งนะคะมี มีป้ายคืนสิทธิประกันตัวให้เพื่อนของเรานะคะ ก็อัปเดตข่าวสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังกันนะคะตอนนี้นะคะไบร์ทนะคะไบร์ทชินวัตรจันกระจ่างนะคะเป็นกลุ่มราษฎรนนทบุรีนะคะถูกจับกุมตัวนะคะไปเมื่อเช้าเหตุหมิ่นศาลนะคะหมายมาว่าหมิ่นศาล ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไบร์ทเนี่ยมาทำกิจกรรมเพื่อเรียกร้องในการเพื่อเรียกร้องสิทธิประกันตัวให้แก่ ผู้แกนนำนะคะที่ถูกจับกุมไปแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิประกันตัวทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสิทธิการประกันตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญว่าจำเลยนะคะมี สิทธิ์ในการที่จะ ให้ประกันตัวนะคะเพื่อเพื่อต่อสู้คดีแต่ว่าเพื่อนของเรากลับไม่ได้รับและเราก็ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ที่เราควรจะได้เราทำเพียงเท่านั้นเลยเราออกมายืนยันในหลักการเราออกมาเรียกร้องว่าศาลต้องยืนยันในหลักการตามรัฐธรรมนูญแต่เรากลับถูกศาลแจ้งหมิ่นศาล ออกหมายจับ หมายจับนะคะหมายจับ และตอนนี้เพื่อนของเราถูกจับไปแล้วหนึ่งคนจากการทำแบบนี้ ใคร ที่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิดปกติ เป็นสิ่งที่วิปลาสที่สุดในสังคมไทยแม้แต่กระบวนการที่ชื่อว่ากระบวนการยุติธรรม ก็ยุติความเป็นธรรมนะคะ อย่ายอม อย่ายอมให้ อย่ายอมให้ พวกมันมากดหัวเราด้วยกฎหมายนะคะ ยิ่งกด เรายิ่งต้องสู้นะคะ มันใช้กฎหมายไม่ชอบธรรมนะคะอย่างนี้ใครมาทำอะไรก็แจ้งหมิ่นศาลได้ขนาดมาเรียกร้องให้ศาลเที่ยงตรงอย่างที่ควรจะเป็นยังถูกแจ้งหมิ่นศาลเลย ศาลนี้คืออะไรกันแน่คะ ความยุติธรรมในประเทศนี้มันหายไปไหนแล้ว
ได้ไหม
ได้ ก็ฝากทุกคนนะคะช่วยใครที่ไม่ได้มานะคะก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ของเราด้วยหรือว่าโพสต์ของเรานะคะบอกให้เพื่อนๆของคุณรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยนะคะ พวกเราอย่ายอมพวกเรา ประชาชนคือเจ้าของอำนาจที่แท้จริงนะคะ
ใช่แล้วครับประชาชนเจ้าของอำนาจที่แท้จริงนี่ป้ายมีบอก
นี่นะคะ ประชาชนคือเจ้าของอำนาจที่แท้จริงนะคะ
ป้ายมีบอก
ประชาชนคือเจ้าของประเทศ เขายิ่งกดเรายิ่งต้องสู้นะคะ เขาใช้กฎหมายมาเล่นงานเราเรายิ่งต้องสู้
ศาลระบบศาลนี่ปิดคุกขังตัวเองเนี่ยล่ามโซ่ปิดประตูขังตัวเอง
ใช่
ศาลยุคใหม่
ศาลยุคใหม่ไม่ฟังเสียงประชาชนนะคะไม่ยืนยันตามหลักการใครออกมาบอกว่าศาลต้องยืนยันตามหลักการแจ้งหมิ่นศาลศาลแจ้งหมิ่นศาลหมายจับด้วยเอาไงล่ะ
อ่า
ศาลยุคนี้นะคะเป็นแบบนี้ไปแล้ว
ใช่
ไหนคือศาลอันเที่ยงตรงยุติธรรมของเรา
ใช่
ถ้าศาลไม่ตรงแล้วใครจะค้ำยันประเทศ
ใช่
ประเทศนี้จะอยู่กันยังไงถ้าศาลเอียง
ใช่เพราะนั้นต้องให้ป้าเข้ามาด่า นี่ต้องให้ป้ามาด่า
สวัสดีค่ะคุณเอฟ ก็วันนี้มาทำอะไรคะ
ก็วันนี้ก็มากับเพื่อนๆแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ค่ะ
มาให้กำลังใจกิจกรรมในวันนี้นะครับ ว่าเพนกวินอ่าพี่ไม้แล้วก็พี่แอมมี่จะได้รับการปล่อยตัวหรือไม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ก็ ถ้าใครยังอยู่ทางบ้านนะครับ ผมก็ออกมาร่วมกันเยอะนะครับ ออกมาร่วม ว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนมารับเพื่อนของเราเนี่ยกลับบ้านกันนะครับผมใช่ครับครับ
ใช่ค่ะ ก็ได้ข่าวว่ามีการแจ้งมีการที่ประชาชนที่ออกมาเรียกร้องนะคะพี่ไบร์ทนะคะถูกจับจากการที่ออกมาเรียกร้องให้ศาลทำตามหลักการอย่างนี้คุณมีคุณเอฟมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง
ก็ในเรื่องแรกเลยนะครับผมคือเท่าที่ทราบข้อมูลเนาะคือพี่ไบร์ทโดนในเรื่องของละเมิดอำนาจศาลซึ่งมัน
หมิ่นหมิ่นหมิ่น
อ๋อหมิ่นอำนาจศาลหมิ่นหมิ่นศาลเนาะ
ใช่
อ๋อโอเคครับแปลว่าแปลว่าไอ้ที่โดนคือซึ่งไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเขาตามไปบุกจับเป็นหมายจับเลยด้วยซ้ำ
ใช่เป็นหมายจับเลยโดยเส้นโดยศาลอาญาเลยออกจากศาลอาญาเลย
ใช่ซึ่งไอ้อันนี้เนี่ยคือหนึ่งเนี่ยผมว่ามันมันค่อนข้างแสดงให้เห็นนะว่าไอ้ที่มาศาลเมื่อวันก่อนเนี่ยศาลน่าจะกลัวมากจนบอกว่าไม่ให้กล้ามาตรงนี้เนี่ย
ใช่
มันน่าตลกมากว่าที่ศาลอะไรนะกีดกั้นไม่ให้คนมาชุมนุมมาปราศัยตรงนี้เนี่ยแล้วก็ไม่ยอมรับความจริงอีกพอไม่ยอมรับความจริงก็จับเข้าไปสน.พหลโยธินอีกแปลกมากเลยอันนี้อันนี้ผมพูดตามตรงเลย
ใช่ เป็นศาลยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ฮะคือศาลอะไรยอมรับความจริงไม่ได้อันนี้นี่ก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่ว่าสำคัญยิ่งกว่าเนี่ยอันเนี้ยมันคือมันคือการที่ว่าแสดงถึงการที่กฎหมายเนี่ยถูกใช้เพื่อปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของจริงเลย หนึ่งการวิพากษ์วิจารณ์ศาลเนี่ยในแล้วในกรณีที่ว่าการทำรงให้ศาลเนี่ยอยู่ในอยู่ในภาวะที่ว่าควรทำรงตนเป็นตาชั่งอะฮะที่ที่เที่ยงตรงและเที่ยงธรรมเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันควรจะเป็นสิ่งที่ว่าพูดได้เลยด้วยซ้ำอะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่พี่ไบร์ทพูดเนี่ยออกมาพูดมาแล้วก็มีเบญจาด้วยวันนั้นมีนัดด้วย
ค่ะ ค่ะมีนัดด้วยค่ะ
ใช่ครับสามคนเนี่ยออกมาพูดกลับกลายเป็นว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เขามาพูดเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าศาลมองว่าเป็นภัยว่า เฮ้ยแต่สิ่งที่คุณพูดมันผิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่จริงเลยคือไอ้ที่เขาพูดนั่นน่ะเขาพูดเพื่อที่ว่าให้ตัวของศาลเนี่ยทำรงอยู่ในสิ่งเหล่านี้ทำรงอยู่ในหลักการไม่ใช่ทำตามใบสั่งดังกาลี
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยงั้นแปลว่าศาลเนี่ยมันไม่ได้คำนึกถึงถึงตัวประชาชนเลยเหรอ
ใช่
การการมีรัฐได้เนี่ยมันมีได้ด้วยตัวประชาชน
ค่ะ
ประชาชนเป็นผู้ที่ทำให้เกิดสร้างสรรค์สังคมการเมืองต่างๆขึ้นมาแล้วมันก็เกิดอำนาจต่างๆขึ้นมา พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ถ้าหมาบูเนี่ยถ้าเราจริงนะ
มันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแย่มาก
ทำไมไปเล่น มาหาพ่อมึงเหรอ
ใช่ก็แย่มากนะคะสำหรับการกระทำของศาลในวันนี้นะคะก็ ขณะนี้นะคะ มีมวลชนนะคะมานะคะ มีนะคะ
เด็ก ไปเที่ยวทองหล่อเอาโควิดมาติดคนอื่นแต่ว่าประชาชนเอาโควิดมาติดไอ้หน้าหี
มี มีการเอ่อพูดนะคะวิจารณ์ การทำงานนะคะของระบบกระบวนการราชธรรมนะคะ
แบบนี้ไม่เรียกว่าเลวธรรมดาเรียกว่าไอ้พวกเลวระยำ
เราเป็นกองเชียร์เราเป็นกองเชียร์ เอาเลยพูดได้เลย
เมื่อกี้ได้เจอกับพระมหาเทวีเป้าวันนี้มาเจอกับพระมหาเทวีปอบบ้าง จะได้รู้สึกถ้าอยากถ่ายรูปแล้วมาถ่ายแตกกันจะไม่ได้จะเปิดแตกให้ถ่าย ถ่ายไม่แตกเนี่ยจะเอาแตกให้ดูเอาไหม เพราะทำเรื่องถ่ายรูปเรื่องตรวจค้นกระเป๋าอยู่ไอ้พวกเหี้ย
ประชาชนทนไม่ไหวบอก
ตัวต่อตัวเนี่ยไม่ยอมออกมาสู้กับหมาหมูที่รอบกัดทีนะไอ้พวกทาสหมาชิงหมาเกิดก็ไม่ดี แบบนี้มันต้องสาปแช่งให้ตกนรกหมกไหมไอ้พวกไม่มีปัญญา
ของประชาชน
ไอ้สัตว์ มึงก็ให้เกียรตินับถือความภาษีประชาชนด้วยไอ้พวกเวร
ร่วมข่มขืนใจเจ้าพนักงานศาล
พักยกล่ะ
เอาคนละไปเนี่ยหัวหน้าศาลไปหมดเลยไอ้หน้าหมา เหี้ย
ก็บริเวณในศาลนะคะ
ประชาชนทนไม่ไหวแล้ว
มีการล็อกโซ่หน้าประตูนะคะไม่ให้ประชาชนนะคะเข้ามาในบริเวณศาลได้แล้วก็มีการตั้งแนวตำรวจนะคะ มีการตั้งแนวตำรวจแล้วก็เช่นเดิมก็คือลวดหนามเนี่ยคาดว่าน่าจะยังไม่ได้เอาออกตั้งแต่วันนั้นแต่บริเวณข้างในเนี่ยเราจะสังเกตว่ามีรถน้ำนะคะรถน้ำคันใหญ่เลย อยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ตรงหน้าศาลคันหนึ่งนะคะ ก็ป้าเป้าตอนนี้ก็ คิดว่าป้าน่าจะพักอยู่นะคะก็เห็นคุณป้าดื่มน้ำนะคะก็ให้เวลาคุณป้าหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าป้าเป้ามาด่าเดี๋ยวพวกเราตามไปไลฟ์แน่นอนนะคะทุกคน ก็ ค่ะทุกคนถ้าอยากมาชมนะคะบรรยากาศนะคะ ก็มาร่วมกันให้กำลังใจได้นะใครว่างมานะคะ
ถามแค่พวกเราประชาชนอยากจะทำแบบนี้ไหมพวกเราไม่อยากทำแต่ประชาชนโดนพวกคุณทำสาหัสสากรรจ์เหลือเกิน ไม่ใช่ว่าเราอยากจะเป็นแบบนี้ คุณทำแบบนี้ทำไมคุณไม่ปกป้องพี่น้องประชาชน คุณปกป้องแค่ใครคุณก็รู้อยู่และทำไมคุณทำทำไมเงินเดือนที่คุณได้รับก็ภาษีประชาชน ความคิดของคุณนะไปอยู่ตรงไหนสมองคุณน่ะทำไมอยู่ใต้ตีนในพวกที่สั่งคุณ คุณหันหลัง กลับมาหาประชาชนเถอะ ในเมื่อคุณต้องกินเงินของภาษีประชาชน ทำไมคุณไปทำงานให้เขา ทำไมคุณไม่คิดถึง หัวอกหัวจิตหัวใจประชาชนบ้างที่มายืนเรียกร้องความเป็นธรรมอยู่ตรงนี้
แดดร้อน แดดยังเปรี้ยงๆเลย
ขอร้องเถอะคุณกลับหลังได้คุณดูประเทศเพื่อนบ้านพม่าใช่ไหมดูเขาเป็นตัวอย่าง
ดูพวกเราตากแดด
ไม่ใช่คุณฟังคำสั่งใต้ตีนคุณก็รู้อยู่คุณฟังคำสั่งใคร
จอยใส่แมสด้วยเดี๋ยวมัน ยัดปาก
เราไม่อยากจะเอ่ยชื่อ
ได้ค่ะได้ เดี๋ยวแม่ไปช่วย
คุณหัดคิดบ้างสิ
เดี๋ยวแม่ก็ชวนไปด้วย
ทำไมไม่เห็นใจประชาชนบ้าง
จอยแม่ตัวเองด้วย
พวกเราทำมาหากิน
โอเคค่ะ
ประชาชนที่มาตรงนี้ก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้
จอยได้โทรศัพท์ใครอ่ะ
เราอยากจะมีชีวิตที่ดี
ก็หายอ่ะกระเป๋าไว้ดิขอระบายอารมณ์หน่อยนะคะทุกท่าน
มีอาชีพที่ดี แล้วทุกวันนี้ประเทศไทยเราอะอะไรดีมั่ง มีแต่จะแย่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 ลง
เออ ใช่
ก็ถูกพวกคุณทำร้ายมาตลอด
ยุคทมิฬแล้วแบบนี้
ประเทศไทยนะคุณรู้ไหมคำว่าประเทศไทย ไม่ใช่ประเทศคอมมิวนิสต์ทำไมคุณให้พวกที่เผด็จการเป็นคอมมิวนิสต์มาทำร้ายประชาชน คุณฝึกทหารมายังไงฝึกเป็นตำรวจมายังไงหมอขอเป็นยังไง
นี่นะคะพื้นที่ควบคุมนะคะ
ฝึกให้หน่วยทำไม
ก็คือศาลนะคะ
มันสมองคุณอยู่ใต้ตีนคำสั่งทุกวันนี้
เออสุดยอด
จอยต่อยจอยลอยแล้ว
เฮ้ย ไอ้แดดร้อนทนไม่ไหว
อันนี้ด่าไม่เป็นหรอกแต่ขอพูดให้พวกคุณคิดแต่ไม่รู้ว่าคุณจะคิดหรือเปล่าหรือมันสมองคุณมีแต่ใต้ตีน
ก็ขณะนี้นะคะก็คาดว่าน่าจะกำลังดำเนินการไต่สวนพิจารณานะคะอยู่นะคะในศาล อ๋อได้ได้ โอเค
เดี๋ยวบีไปพักก่อนก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวบีไปพักก่อนก็ได้
โอเคขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ อันนี้แอดมินอีกคนแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมถึงคอมเมนต์นะคะ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองปล่อยเพื่อนเรานะคะ
ตำรวจอยากได้หน้านะเดี๋ยวโอ๊ยทำงานดีจังเลยคำสั่งนายคำสั่งนายกลัวไม่ได้ขึ้นเรื่องตำแหน่งแบบนั้น
อันนี้ก็เป็นคอฝอตำรวจนะคะ ที่ยืนอยู่ในร่ม เรายืนอยู่กลางแดด เออ ชายชาติทหารมาก
ไม่ต้องมาเป็นตำรวจ
ชายชาติทหารจริงๆ
ง่ายอย่างนี้เห็นแก่อำนาจบางใหญ่
ช่วยกันพิมพ์นะคะ ปล่อยเพื่อนเรายกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อนเราทุกคนควรได้รับการออกมา ถ้าเขายังถูกพิจารณาว่าบริสุทธิ์อยู่
หรือเปล่า เรื่องระยังยังไม่พอ
อันนี้ป้ายนะคะ
มาหมูดีนะอยู่กับประชาชนตัวมือเปล่าเนี่ยทำมาทำไมรถจีโน่รถคอฝอเนี่ยทำมาหาพ่อมึงเหรอ ว่าจะไม่พูดแล้ววันนี้ขอพูดสักหน่อยนะคะทุกท่าน โอ๊ยมาป้าอย่าที มันโดน
รวมถึงแชร์เข้าไปในกลุ่ม Facebook นะคะ เพื่อเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยหรือที่เราสามารถใช้พื้นที่นั้นได้อะค่ะ ช่วยกันแชร์ออกไปใครมาไม่ได้ ส่วนใครที่จะมาสมทบวันนี้ก็มาที่ศาลอาญารัชดาได้เลยนะคะ มาที่ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าว แล้วก็ต่อมอเตอร์ไซค์มาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะคะ
ทำไมทำไมโซ่เนี่ยมาเปลี่ยนทำไมเนี่ยที่ราชการ คุณควรเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปสิคะแทนที่จะมาปิดหรือว่าคุณกลัวประชาชนเหรอเอามาทำไมคอฝอ
กลัวประชาชนรักชาติ
เอามาทำไมลวดน้ำหีบเพลง
บรรยากาศตอนนี้นะคะ มวลชนก็
กลัวดีนะ
เริ่มเดินทางกันมาแล้วนะคะ
มันเรื่องมารุมทำร้ายประชาชนเนี่ยโอ๊ย ขนาดจริงๆไอ้พวกหมา
ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงติดตามเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ หรือว่าอาจจะติดดาวติดกระดิ่งไว้เลยนะคะ พอเราจะมีม็อบหรือว่าขับเคลื่อนประชาธิปไตยอะไรจะได้ทุกท่านจะได้ทราบเป็นคนแรกเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ คึกคักนะคะ แต่ว่าถ้าทางที่ดีมวลชนถ้ามามากกว่านี้ มันก็จะแสดงถึงพลังประชาชนที่